อะแฮมอะแฮมกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเหมือนเดิมนะครับผมยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่วงคำถามชวน Comment นะฮะใช่ช่วงนี้ผมก็ได้หายกับช่วงนี้ไปนานเลยเนื่องจากผมไม่ลงคลิปนะฮะใช่ ก็เนื่องจากคอมผมพังนะฮะก็ต้องไปซ่อมนะซ่อมรอบแรกไปก็พังนะก็เดิมอีกตอนแรกเนี่ยก่อนซ่อมเนี่ยมันยังใช้งานได้เว้ยยังขยับเมาส์ได้แต่ช้ามากพอซ่อมปุ๊บแม่งขยับไม่ได้เลยเปิดปุ๊บแม่งค้างเลยก็ไปซ่อมใหม่นะฮะทีนี้เขาล้างเครื่องมาให้หมดเลยนะฮะผมก็ต้องไปหาเสียงเอฟเฟกต์ green screen ต่างๆมาใส่ใหม่นะฮะบอกเลยว่าเศร้ามากนะฮะโคตรเหนื่อยนะฮะผมต้องหาใหม่โคตรเหนื่อยเลยแล้วก็ถึง outro ด้วยที่ผมสร้างมาหลายวันเนี่ยก็ต้องทำใหม่นะฮะก็ฉะนั้นคุณผู้ชมก็อย่าลืมดูให้ถึงท้ายคลิปนะฮะเนื่องจากความเหนื่อยมากนะฮะใช่ดูให้ถึงด้วยนะฮะตอนนี้ผมก็คงจะกลับมาลงคลิปตามปกติแล้วนะฮะเพราะว่าคอมผมใช้งานได้แล้วนะฮะแต่ว่า ผมคงจะไม่เล่นเกม Academy School Simulator แล้วนะเนื่องจากผมมาเริ่มใหม่นะฮะ ก็เลยขี้เกียจเล่นแล้วก็ปล่อยไปไปนะฮะแล้วก็ฉลองการกลับมาของผมในการซื้อเกมนี้มาเล่นนะฮะ Astroneer นะฮะเป็นเกมแนวผจญภัยนั่นเองก็อย่าลืมติดตามชมด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะไม่สิไว้เจอกันใหม่ตอนเล่นเกมเลยนะฮะ bye จ้า
The apocalypse.